อายุดีกว่า
นี่จ้ะผักดองยายลำไย ปลูกเองดองเองนะเกงพออะ ดองแบบธรรมชาติเลยนะ ขายดีอยู่ อันนี้กินกับน้ำพริกอร่อยมากเลยต้นอ่อนๆเนี้ย
นี่ดีก็20 กิโลครั้งเดียวอะ
นั่นน่ะอร่อย กินกับน้ำพริกอย่างอร่อยเลยยายแกดองแบบโบราณยายแฮ่เรียกยายยายแกคนที่ไหนละคนบ้านเดียวกับยายพิน ยายแกคือแม่ยายพินเองอันนี้ผักอ่อนๆเลยนะไม่ได้ใช้สารเคมีอะไรเลยนะ ไม่ได้ใส่อะไรเลยอะที่เป็นนั่นอะ น้ำมันน้อยไงแม่ น้ำอันนี้มันแห้งแม่เติม
ไม่ยาก
เหรอ
เพราะกูก็กลัวมันจะเยอะไป
เออไม่น้ำในถังแม่แห้ง
อ๋อ เดี๋ยวเติมได้
อร่อยมากเลยต้มก็อร่อยนะเพราะว่าผักกาดดองที่เขาดองตามตลาดเดี๋ยวนี้เขาต้มมาเนาะแม่เนาะ
เขาหัวต้มแล้วก็
เขาต้มแล้วเขาก็ปรุงรสเอาแต่อันนี้ดองแบบธรรมชาติเลยขยำเกลือไง
มันก็ใน2 คืนบอกคุณด้วย
แม่ขยันมากแม่ยายพินขยันจริง วันนี้มาหาแม่ดูต้นไม้เนี่ย วิธีการดองก็ดองน้ำเกลือก่อนดองแช่น้ำหืนคืนนึง แช่น้ำหืน2 คืนแช่น้ำคืนคือแช่เกลือ2 คืนแล้วก็เอามาล้างให้สะอาด ดองใหม่อีกรอบหนึ่ง รอบสองเข้ารอบแรกดองให้เค็มนิดนึง2 คืนแล้วก็เทน้ำทิ้งแล้วก็เอามา ดองรอบสองได้ใส่เกลือให้เค็มนิดหน่อย เค็มนิดหน่อยเล็กน้อยถึงปานกลาง
แล้วแต่เราจะชอบ
และแต่เราจะชอบเค็มมากก็เนี่ยโลนึง เยอะมาก
ไม่ใหม่นี่หนึ่งมันไม่ให้กูรับหรอกกูรับไม่พง
<laughs> กิโลนึงของยายนะเยอะนะยายกิโลนึงยายไม่ได้ชั่งทั้งน้ำเหมือนคนอื่นนะเห็นไหมนะ กิโลนึงยายใส่ธรรมกาศแห้งๆไปเลยอ่ะ บีบจนแห้งแบบคั้นเสื้อผ้าเลยอ่ะ แล้วถึงใส่น้ำไปทีหลังไง
โฆษณาเนาะ
โฆษณาเนาะ
ไป
สวยงามเลย สวยมาก อันนี้ไอ้ผักปังยายลำไยผักปังใหญ่นะขึ้นเม็ดเต็มเลยผักปังจีนนะขึ้นต้นเต็มเลย ใหญ่มาก
ใส่ไม่ยอมใส่
โอ้กิโลหนึ่งได้เยอะเลย แม่ปลูกหลังบ้านแต่หมดละหมดล้นละ
นี่พี่
จ้ะ
ก็เทศบาลเขาจะเอาไปเล่นอะไรล่ะ แบบไอ้ชนิดเขาปลูกฝรั่ง แต่กูก็จำเนื้อไม่ค่อยได้
ก็แก่แล้วอ่ะ
กูไม่อยากเล่นมันเนื้อไม่มาก มันไม่เหมือนตอนเจ เอาไปคูดอย่างเงี้ย เขาก็บอกไอ้ใหม่ยายจะได้หรือไม่ได้นู่นก็ไปถ่ายทำหมู่หนึ่งที่นะ
อ๋อไอ้นั่นนะสิ
ไม่เอาละ
เกษตร สวนเกษตร สวยงามมาก
ก็ไม่อยากไป
อันนี้มาซื้อให้เขาก็เนี่ย ถ่ายไปแป๊บเดียว มีคนกวักซื้อแล้ว
ที่ไหน
อร่อยจริง
ที่ไหนเลย
บางคู
บอกเขานะกินไปก่อนนะ
จ้ะ ไม่ต้องกินไปก่อนละกินได้เลย
เที่ยวหน้ากินต้นใหญ่
ต้นใหญ่ไหนอยู่ไหนล่ะ
มันไม่มีแล้วอะ
อ๋อแหมเพิ่งจะปลูกใหม่ ฟังยายลำไยพูดนะ เที่ยวหน้าต้นใหญ่กันนี่เพิ่งจะเพาะ อีนั้นปลาแปลงหลังบ้านนะที่ปลูกที่ตัดไปอะ ยายลำไยบอกถ้าอยากได้ต้นใหญ่ให้รอก่อน อยู่ไหนล่ะ เพิ่งจะทำแปลงเพาะ ว่าลูกแกขี้โม้ติดใครที่แท้ขี้โม้ติดนี่ขนุนขี้โม้ติดยายลำไยนี่เอง น่ากินมากได้แล้วครบแล้วกลับบ้านได้แล้ว จ้า